สวัสดีครับ พบกับร้านจำหน่ายผ้าคลุมรถนะครับ วันนี้นำเสนอผ้าคลุมราคาเบาๆนะครับ ราคาพอใช้นะครับ ผ้าคลุมตัวนี้เป็นผ้า silver นะครับ ผ้า silver หรือบางคนอาจจะเรียกติดปากว่าเป็นผ้าร่มนะครับ เป็นผ้า silver เกรดดีนะครับ เกรดเหนียวตัวนี้ เป็นผ้าสำหรับ ลูกค้า ที่ไม่ต้องการราคาแพงมากนะครับ ราคาเบาๆเอาพอใช้นะครับ ผ้าตัวนี้ก็สามารถกันน้ำได้ประมาณ 70% นะครับ แล้วก็กันแสงแดดแสง UV ดีนะครับ ก็ผ้าตัวนี้จะเหมาะสำหรับ คลุมในร่มนะครับ แต่สำหรับลูกค้าท่านใดที่คลุมกลางแจ้งนะครับ ถ้าไม่มีลมแรงก็สามารถคลุมได้นะครับ แต่ถ้าลมแรงก็ ผ้าตัวนี้จะมีน้ำหนักเบา ลมอาจจะพัดได้นะครับ และมันเป็นผ้าที่มันอุ้มลมตัวนี้นะครับ มีทุกรุ่นทุกไซส์นะครับ ผ้าเขาเรียกผ้า silver นะครับ ผ้าตัวนี้อายุการใช้งานก็ ใช้ได้นะครับ ก็ แล้วแต่การใช้งานถ้าอยู่ในร่มก็อยู่ได้นานนะครับ ถ้ากลางแดดก็อาจจะไม่นานเท่าไหร่นะครับ กันน้ำ 70% นะครับ ราคาอยู่ที่ 990 บาทนะครับ ผ้ารุ่นนี้ ผมคัดเกรดมาผ้าตัวนี้ผ้า silver เนื้อดีนะครับ เหมาะสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหาผ้าคลุมรถนะครับ ที่ว่า ไม่ได้ต้องการราคาที่มันแพงมากนะครับ เอาราคาเบาๆเอาพอใช้นะครับ ก็อาจจะคลุมบ้างไม่คลุมบ้างนะครับ แต่ตัวเนื้อผ้านี้ก็ทนครับ ดึงได้นะครับ ไม่สามารถ ไม่ขาดง่ายๆนะครับ ราคาเพียงแค่ 990 บาทนะครับ มีทุกรุ่นทุกไซส์นะครับผม พี่น้องท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับผม สวัสดีครับ